บุหงา
อีบุหงา
ขึ้นรถหนีเร็ว
เฮ้ยเร็วเว้ยเอาแล้วค่าน้ำมันผมเซ็นไว้ก่อน อะไรวะ
คุณเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ มือคุณอะ
อย่าเพิ่งถามตอนนี้เลยครับรีบไปดีกว่า
ตกลงว่ามันตามเธอหรือว่าตามบุหงากันแน่
ฉันทำให้คุณเจ็บตัว ฉันขอโทษนะคะ
คุณ ผมไม่ได้เป็นอะไรมากครับคุณสบายใจได้
ฉันขอตัวนะ
นี่ ผมไม่อยากเห็นคุณไม่สบายใจนะ ผมไม่เป็นไรจริงๆ
นภา ไปหามานะว่าใครกันที่ลอบทำร้ายตะวัน แล้วมันอยู่ที่ไหน มันกล้าเข้ามาในที่ของฉัน ทำคนของฉันเจ็บ มันต้องเจ็บกว่าร้อยเท่า
ค่ะ คุณจอมแสง
ฉันปล่อยให้ตะวันอยู่กับบุหงาไม่ได้แล้ว